เครดิตสดใสเมะ ขอขอบคุณเพจผู้แปล พี่หมีอยากแปลด้วยนะคะ ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณหนูครับ อืม มองอะไร ไอ้โรคจิต คุณปู่เป็นยังไงบ้างคะ หนูไปเรียกหยางเฟิงมาแล้วค่ะ อ้า คุณหมอหยาง ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่ไม่สามารถโค้งคำนับคุณหมอได้ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร คุณเยี่ยนพักผ่อนเยอะๆนะครับ การช่วยคนคือหน้าที่ของหมอนี่นะ คุณหมอหยาง ผมรู้ว่าอาการของผมมันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่จะรักษาได้ คุณหมอช่างเป็นคนที่เก่งกาจจริงๆ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับคุณเยี่ย ช่วยบอกผมได้หรือเปล่าว่าคุณไปติดพิษนั้นมาได้อย่างไรครับ หืม พิษ สุหาน คะ ปู่อยากกินซุปขาหมูที่หลานทำจังเลย ช่วยไปทำให้ปู่หน่อยได้หรือเปล่า หา หนูทำอาหารไม่เป็นนะคะ อืม อืม ก็ได้ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ฝากดูแลคุณปู่ด้วยนะ หยางเฟิง เจ้าเด็กนี่ ในเมื่อคุณหมอเป็นคนช่วยชีวิตผมไว้ ผมก็ควรจะบอกความจริงให้คุณหมอได้รับรู้ แต่หากผมบอกความจริงไป มันก็จะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดี คุณหมอยังจะอยากรู้อีกหรือเปล่าล่ะครับ ผมไม่เป็นไรครับ คุณเยี่ยมบอกมาได้เลย จริงจัง เฮ้อ เมื่อสี่สิบปีก่อน มีทหารรับจ้างเสือดำ กลุ่มจากต่างประเทศกลุ่มหนึ่งข้ามพรมแดนอย่างผิดกฎหมาย พวกเขาปักหลักอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน เราสงสัยว่าพวกมันกำลังวางแผนอะไรกันอย่างอยู่ ทหารสามร้อยคนถูกส่งไปอย่างรวดเร็ว เพื่อขับไล่พวกมันด้วยกำลัง ทหารกลุ่มนี้เป็นทีมสังหารอันดับต้นๆของประเทศเรา โดยมีฉันเป็นแม่ทัพใหญ่ของทีม และฝันร้ายก็เริ่มขึ้นในตอนนั้น อ้า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อยู่ด้านบน ทหารรับจ้าง ฮิฮิ นี่มันตัวอะไรกันกันแน่วะเนี่ย ไม่รู้สิดูมันว่าจะไม่สามารถเจรจาด้วยได้เลย ยาก การต่อสู้ดำเนินไปยี่สิบนาที พวกเราทุกคนถูกมันฆ่าตายหมด มันฆ่าทุกคนยกเว้นฉันคนเดียว และฉีดยาอะไรบางอย่างเข้าสู่ร่างกายฉัน ฉันต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพื่อที่จะนำเรื่องราวทั้งหมดกลับมาแจ้งเบื้องบน สี่สิบกว่าปีแล้ว ที่ฉันตามตรวจสอบทหารรับจ้างกลุ่มนั้นมาโดยตลอด หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้แก้แค้นให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เสียไป แต่กลับไม่มีอะไรคืบหน้าเลย สี่สิบปี ฉันต้องทนทุกข์ทรมานเพราะพิษอยู่ทุกค่ำคืน สี่สิบปีไม่ว่าจะทางกายหรือจิตใจ ฉันก็รู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น โชคดีเหลือเกินที่ได้มาเจอคุณหมอ ทำให้ผมได้มีชีวิตอยู่อย่างคนปกติได้อีกหลายวัน คุณคงลำบากมามาก คุณไม่ได้บอกเรื่องทั้งหมดกับครอบครัวหรอครับ ฮ่าฮ่า ฉันจะแบกรับทุกอย่างเอาไว้เอง ฉันไม่ให้ครอบครัวต้องเป็นห่วงนะ คุณหมอ ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับด้วยนะ เออ จริงสิ คุณหมอหยาง รู้จักพิษนี้ด้วยเหรอ พอรู้บ้างครับ สารพิษชนิดนี้เรียกว่า เซรุ่มดีออกซินิวโคลไทเอ เรียกสั้นๆว่าเซรุ่มเอ ปัจจุบันสถาบันทางการแพทย์รายใหญ่ทั่วโลกกำลังแอบวิจัยเซรุ่มนี้อยู่ ซึ่งส่วนใหญ่เพื่อควบคุมการติดยาและอาการทางจิต อาว่าแต่คนทั่วไปเลยครับ แม้แต่ฝ่ายทหารเองก็ยังไม่รู้จักมันเลย บริษัทหลงเหย่าซึ่งเป็นโรงพยาบาลพิงอันก็ เออ คนทั่วไป ฮ่าฮ่าฮ่าผมเองก็ได้ยินเขาเล่าต่อกันมาอีกทีนะครับ คุณเหยี่ยรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อย่าตามหาพวกมันอีกต่อไปเลย
เพราะว่าพวกมันไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว
คุณหมอไหมครับ ได้ยินว่าคุณเป็นคนรักษาท่านเย่จนหาย ช่วยพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ พูดอะไรหน่อยเถอะครับ นักข่าวทุกคนใจเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนอธิบายสถานการณ์คร่าวๆให้ฟังเอง แต่ตอนนี้ขอทางก่อนนะครับ คุณหมอไม่เหนื่อยมามากแล้ว เขาต้องการพักผ่อน ชิวเยี่ยน ฉันเองก็ไม่อยากจะทำแบบนี้ ถึงแม้ว่าหยางเฟิงจะเป็นคนดำเนินการผ่า แต่เขาก็ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ ถ้าใครรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็มันจะส่งผลเสียต่อโรงพยาบาล แม้แต่เขาเองก็จะเดือดร้อนไปด้วย เธอก็น่าจะรู้นะว่าพลังของประชาชนมันยิ่งใหญ่แค่ไหน ไว้ค่อยไปคุยกับหยางเฟิงอีกทีแล้วกันนะ เออ ตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยสิ โอ้สุดยอดไปเลยครับพี่หวง แหมลีลาเด็ดเป็นบ้าเลย แน่นอนอยู่แล้วเอิก ตอนแรกฉันบอกแกแล้วไงเอิก คิดแป๊บเอิก ดูฉันเป็นตัวอย่างจากนี้ไปจะได้ เฮ้อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีอะไรเหรอครับพี่หวงเหมา ให้ทายว่าฉันเห็นอะไร ยายผู้หญิงที่อยู่กับหยางเฟิงวันนั้นไง พี่อูอยากได้ตัวนางนั่นไม่ใช่เหรอ อ๋อผมนึกออกแล้วครับ พวกแกเพิ่งจะเข้าแก๊งได้ไม่นาน ถ้าจับตัวยายนั่นไปให้พี่อูได้แล้วก็ จะได้รับความไว้วางใจอย่างมากเลยใช่ไหม คิกคิกคิกพี่หวงเหมาฉลาดจริงๆนะครับ เห็นแกที่พวกแกเลี้ยงเหล้าฉันวันนี้ฉันจะช่วยสักครั้งก็แล้วกัน โอ้ขอบคุณนะครับพี่ แต่ว่าเราจะใช้ความรุนแรงไม่ได้ เพราะที่นี่เป็นที่สาธารณะ เอางี้ ลงมือ ว้าย โอ้ย ฉันโดนชน เจ็บจังเลย เอก แม่งโคตรปลอมอ่ะ โอ้ น้องชายสุดที่รัก เป็นอะไรมากไหมเนี่ย น้องชายของพี่อย่าเป็นอะไรไปเลยนะ ลืมตาขึ้นมามองพี่ชายที่น่าสงสารคนนี้ก่อนสิ น้องเพิ่งจะสอบเข้ามหาลัย หัวเชียร์แท้ๆ น้องของพี่เป็นอัจฉริยะเชียวนะ พี่อุตส่าห์ทำงานหนักเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้ และน้องจะให้พี่อยู่ต่อไปได้ไงฮะ เล่นให้มันสมจริงหน่อยได้ไหม ใครจะเชื่อยะ พี่น้องคู่นี้น่าสงสารจังเลย อย่าคิดจะหนีนะยายฆาตกร ฉันจะไปแจ้งตำรวจมาจับเธอ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยยายฆาตกร กรี๊ด ขอทางหน่อยครับทุกคน พวกเราจะนำตัวฆาตกรไปให้ตำรวจ กรี๊ดช่วยด้วย มีคนจะลักพาตัวฉัน ฉันไม่ได้ชนช่วยด้วย พวกมันโกหก พวกมันเป็นอันธพาล ช่วยด้วยขอร้องละ หยาง ช่วยฉันด้วยนะหยางเฟิง หยางเหรอ หยางเฟิง
จบตอนที่ห้าและตอนที่หกค่ะ หลังตอนหน้าเป็นต้นไปเนาะพระเอกของเราก็จะเริ่มโชว์เทพละ แล้วก็ทุกๆตอนก็จะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ ยังไงฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ